สวัสดีครับพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ถือว่า ลองไฟ ป้ายใหม่นะครับผมสำหรับร้านบูมหมึกสดย่างนะครับซึ่งตอนที่บูมหยุดก็มีลูกค้าหลายท่าน จอดซื้อแต่ว่าร้านไม่เปิดนะครับอันนี้บูมก็รู้ข่าวมาจากร้าน พี่แตงโมนะครับร้านนวดบอกว่าลูกค้าบูมมา เยอะเลยนะครับ ขับรถมาจอดแล้วก็ เลยไปเพราะว่าร้านเราไม่ได้เปิดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้บูมก็ได้ โพสต์ ลงใน Facebook นะครับว่าร้านจะหยุดแต่ว่าลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้ เล่นเฟซหรือไม่ได้เข้าไปดูในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คิดว่าบูมเปิดนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยรู้สึกดีใจมากเลยที่ ลูกค้าให้การตอบรับแล้วก็อุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับ เพราะว่า ลูกค้าบูมเนี่ยนะครับ ก็จะมาแบบเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับก็ถือว่ามาแบบเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสายเลยแต่ละวันนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลย ตอนนี้ก็พร้อมเปิดน่าจะเป็นวันที่ ห้ามีนาคมนี้นะครับปกติบูมมักจะหยุดถึงยี่สิบแปดแต่ว่าตอนนี้คงไม่ทันเพราะว่าต้องแพ็คของออนไลน์ก่อนนะครับก็ เสียบหมึกวันที่สี่นะครับวันที่ห้าก็ พร้อมขายนะครับก็ ถือว่าลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันลองไฟนะครับ บูมหมึกย่างนะครับโอ้โห แจ้งจางปางเลยครับผม นะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบพระคุณ พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ซื้อของออนไลน์นะครับที่ทำให้บูมได้มีวันนี้บูมก็เอาเงินจากการขายออนไลน์นี่แหละนะครับมา ต่อเติมร้านปลาหมึกย่างนะครับเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องไปให้สุด เราต้องทำให้สุดเราต้องทำให้ถึง นะครับ จึงจะ สบายใจเราเนาะคือผมเป็นคนที่แบบว่า ชอบการลงทุนนะครับแล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะครับการลงทุนมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็การลงทุน ไม่ว่าจะน้อยหรือมากนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของกิจการว่าจะพร้อมลงทุนเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับบูมก็ ลงทุนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับปลาหมึกย่างเนี่ยครับ กำไรหรือว่า ทุนเราจะได้คืนเดือนไหนอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด บูมรักในอาชีพปลาหมึกย่าง บูมก็เลยพยายามที่จะทำมันให้มันดีที่สุดเพราะว่าอ่าเหมือนกับรถเข็นปลาหมึกคันนี้ครับ กว่าบูมจะได้มาบูมก็เก็บหอมรอมริบมากับพี่หมวย นะครับกว่าจะได้รถเข็นคันนี้มาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบูมอ่าไม่เปิดร้านหมึกย่างรถเข็นคันนี้ก็ต้องเก่าไปเรื่อยๆ ก็ต้องเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ในวันนี้ที่เราพอมี พอมีงบพอมีต้นทุนอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะอยากจะใช้ อืม ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ให้มันไม่เสียของเนาะนะครับ จะน้อยจะมากก็ ค่อยว่ากันไปในเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงใน อ่า มันก็เป็นในช่วงที่เรากำลังลงทุนนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวก็เจอกัน ห้า มีนาคมนะครับ ขอบคุณมากครับ